มาเด็ด มะเขือตุ้มนะคะมะเขือเทศลูกกลมๆเล็กๆนี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเด็ดเอาเฉพาะผลมันนะคะ นี่ เด็ดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปทานกับ พริกเกลือก็ได้นะคะหรือว่า น้ำปลาหวานนะนี่ อร่อยมาก ที่นี่เขาปลูกกันเนาะขายถูกมากเลยอะถุงเบ้อเริ่ม10 บาท นั่นก็ ซื้อมาทานนะแล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเนาะ เมล็ดนี่ก็จะเอาไป โยนในที่สวนหน้าบ้าน ต่อไปก็จะมีมะเขือ สายพันธุ์นี้นะคะ มันจะขึ้นงามมาก คราวที่แล้วที่ลงแล้วลูกเขียวๆนี่เอาไปตำน้ำพริกนะคะ เอาไปทำแทนมะเขือพวงอะลูกน้อยๆนี่ ลูกน้อยๆนี่ ก็จะใส่นี่นะคะ มา เยอะค่ะเขาเก็บรวมๆมาเลยเนาะ ขนาดลูกน้อยก็แดงแล้วนะคะนี่ เล็กกว่านิ้วก้อยอีก โอ้ เกษตรกร ปลูกไปปลูกไป แต่รู้ว่ามันสุกแล้วเพราะว่าสังเกตก้านมันแก่แล้วค่ะ กลีบมันก็อยู่นี่ มันห่อแล้วนะ ก็ เนี่ยยังกับมะเขือพวงยักษ์ แล้วก็แยกนะคะถ้ายังเขียวอยู่เนี่ยก็เอาไว้ ทำกับข้าวนะคะทำน้ำพริกกะปิใส่ก็ได้ นี่ ตำพรุ่งนี้เลยจัดการ มะเขือน้อยๆนี่ ลูกสุกแดงปังแล้วก็กินเป็นผลไม้นะคะ กินดิบวิตามินซีสูงแต่ถ้าเอาไปต้มก็จะได้ไลโคปีน สารบำรุงผิว ก็เลือกเอาเนาะเอาที่สะดวกค่ะ อย่างเงี้ย แตกแล้วนะคะถ้าแตกอย่างเงี้ยไม่กินนะคะเอาไปปลูกนะคะ แยกเอาไปปลูก เอาไปโยนนกจะชอบมากนกเขาก็หาผลไม้กินนะ เขาก็เป็นตัวที่ช่วยขยายพันธุ์นะ บางทีกินแล้วไปขับถ่ายอยู่ในนาก็มีนะบินไปไกลไง <laughs> นี่ ยังกับลูกมะเขือพวงลูกน้อย นี่ลูกนี้ก็แตกคือมันร้อนเนาะอากาศร้อนมันก็จะสุกมันก็ปริออกมาเลย ปริมากๆก็ไปเป็น จะเรียกว่าไปขยายพันธุ์เนาะ เอาไปปลูก มะเขือส้มมะเขือส้ม ทางนี้เขานิยมปลูกกัน เราก็เป็นการคัดแยกนะคะ ลูกเล็กนิดเดียวก็แดงแป่งแล้วอะแดงปิ้งนะคะแดงปิ้งนะ เคยกินกันไหมท่านผู้ชม แถวบ้านมีปลูกไหม กรุงเทพหากินยากนะลูกขนาดนี้ส่วนใหญ่เป็นมะเขือเทศสีดาไปเลยเนาะ ลูกใหญ่ๆนี่เนี่ยมันร้อนมากมันแตกผลมันแตกนะคะดูท่านผู้ชม มันเละเลยอะ ก็เอาไว้ปลูกนะคะอันนี้ แกะมะเขือเทศแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปแช่ ให้มันเย็นนะคะทานเย็นๆฉ่ำๆกินกับน้ำปลาหวานหรือพริกเกลือนะแซ่บแซ่บท่านผู้ชม ไอ้ลูกเขียวนี่ก็ แน่นมากอะแน่นเหมือนมะเขือพวงเลยนี่ กล้อง เห็นไหม นี่ลูกใหญ่ก็เขียวก็มีนะคะบางทีใหญ่แล้วก็ยังไม่แดงนี่ ก็มีหลายไซส์ นี่ จัดไปจัดไปนะคะกินผักเยอะๆนะคะ กินผักเยอะๆผิวพรรณจะได้ ไม่เหี่ยวเร็วเนาะ กินผักผลไม้ระบบลำไส้ก็จะดี ไม่ท้องผูกนะคะ กินผักผลไม้เยอะๆโอ้นี่เละ ดูกิ่งก็ดิ กิ่งจะเหนียวจะใหญ่มากก้านใหญ่กิ่งใหญ่มาก ช่วงนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะโพเพแล้วค่ะ ตะวันย่ำลงเย็นลงนี่ตอนนี้กินข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ6 โมงเย็น เราก็จะเตรียม พักผ่อนกันแล้วนะคะ งานอีแจ๋วนี่มีให้ทำเรื่อยๆนี่เละเลยนี่อันนี้เละเลยนะคะเอาไปปลูก โดนความร้อนเนี่ย แล้วใบมะเขือเขาน้อยนี่ดูใบน้อยน้อยมากแต่ว่าลักษณะใบเหมือนมะเขือเทศสีดาเนาะใบเขาก็จะใสอย่างนี้เลยนะคะนี่คือใบมะเขือเทศ เริ่มเรียนรู้นะจากการลงมือปลูกสังเกตไปเรื่อยค่ะ ทำเกษตรไม่มีอะไรหรอก ลองผิดลองถูกขึ้นก็โชคดี ถ้ามันงอกก็แสดงว่าดินเราดี มือเราก็เย็นใช่ไหม คนไทยก็บอกว่ามือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้น ปัจจัยหลักคือดินมันต้องมีธาตุอาหารเนาะ แต่ดินลูกรังปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นหรอก ต้องรู้จักเอาดินมาปลูกดินดำเนาะดินต้องมีความดำดำแสดงว่าเป็นดินร่วน ย่าแดงปิ่งปิ้ง เขียวอย่างนี้ก็ไปตำน้ำพริกนะคะ ตำน้ำพริกมะเขือ นี่เขียวคัดแยกนะคะมาดามหลินมานั่งคัดแยก แดงก็ไปเป็น ของทานเล่นนี่ ขีบเลี้ยง ส้มๆก็เอาไว้ตำก็ได้ค่ะเพราะมันยัง ไม่สุกดีนะคะ นี่แดงฉ่ำๆโอ้ยนี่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  นี่นี่นี่ อันนี้ก็ปลีนะคะปลีก็เอาไปปลูกนะคะ ปลีเมื่อไหร่ก็คือปลูกนะคะยังไม่ทานนะ ขนาดเรายังไม่ทันทานมันปลีขนาดนี้ถ้าเราเก็บไว้มันจะเละนะคะเนี่ยนี้ไม่ปลีนะอันนี้เป่งมาก สีก็มีทั้งแดงเข้มแดงอ่อนแดงสดใสและแดงเลือดนกนะคะ ก็คละเคล้ากันไป ขนาดลูกเล็กขนาดนี้มันยังแดงเข้มนะคะ มันเกิดจากอะไรไม่รู้เนาะ แปลกดีแต่บางลูกใหญ่แล้วก็ยังเขียว ทำให้เราช่างสังเกตก็เกิดความสงสัยได้ นี่ดูแค่นี้ก็แดงนะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างให้นะคะ พืชนี่อันนี้เละค่ะอันนี้เนื้อในเห็นเมล็ดเลยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมหาศาลเลยนะเอาไปปลูกนี่ออกมาเป็นสิบสิบต้น พืชชนิดเขาต้องการแพร่พันธุ์นะเขาเลยถูกออกแบบมา ให้มีเมล็ดเยอะนะคะมีเมล็ดเยอะมันก็จะมีโอกาส ขยายพันธุ์ได้เยอะ เมล็ดมันถ้ามันลงดินเมื่อไหร่นะได้ความร้อนความชื้น ได้น้ำได้อาหารเนาะ มันก็จะโตเนาะ นี่อันนี้ก็แตกเละนี่มันผลิของมันเองนะมันปริมากนะเอาไปปลูก ปริมาก็เอาไปปลูกนะคะ ถ้าไม่ปริก็อยู่ในท้องคนนะคะเอาไปกิน เอาละ แกะมะเขือเสร็จแล้วท่านผู้ชม แกะเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะแยกย้าย อันไหนเขียวๆก็เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ พรุ่งนี้เป็น ตำมะเขือ นี่เหลืออีก4ลูกจบภารกิจแกะมะเขือ เอาละหมดเกลี้ยง ก็สีแดงนะคะ เต็มหม้อหุงข้าวเลยเห็นไหม โอ้อันนี้คือ10 บาทนะคะท่านผู้ชม10 บาทเท่านั้น แล้วก็นี่บวกกับเขียวๆออก ช้ำเลือดช้ำหนองส้มๆนะคะ ยังไม่แดงจัด อันนี้เอาไว้ตำน้ำพริกนะคะ และนี่ก็บวกที่มันแตกนะคะ แตกเละมากเลยนะคะ 2 4 6 8 10 ลูกนะคะ อันนี้ก็จะไปโยนนะคะ ไปบี้ๆแล้วโยนใส่ดินหน้าบ้านนะ ดินสวนหน้าบ้าน เราก็จะมีมะเขือเทศ กลมๆแบบนี้ ใน ฤดูกาลต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แกะมะเขือนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาก่อนแล้วนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สวัสดีค่ะ